สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ครับผมเราอยู่กับเกม Summoner War Sky Arena นั่นเองนะฮะ แล้วนี่ครับผมเรียกได้ว่าเรากลับมาแล้วนะฮะ บ้านอันแสนอบอุ่น ที่เก่าที่เดิมที่เราเคยสร้างสถิติ scroll แสงมืด 12 ใบสุ่มมาได้ 5 ดาวแสงมืด 3 ตัวมาแล้วนั่นเองนะฮะ เป็น ID เก่าของผมนั่นเอง ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้ว ID เดิมเพิ่มเติมจะมีน้องแวมแสงนั่นเองนะฮะ นี่มีแวมแสงเรียกได้ว่าลูกน้อยผู้พลัดพราก ตอนนี้น้องมาอยู่ในมือเราแล้วนะฮะ แล้วก็มีจอห์นสโนแสงมาด้วย ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็น่าจะเป็น squad เดิมหมดนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็วันนี้ก็ผมต้อนรับการกลับมาของ ID เก่านะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเติมแพ็คสั่งสอนซะหน่อย ไม่ได้สั่งสอนมานานแล้วนะเกม Summoner War เนี่ย มันต้องโดน ohbigz แล้วล่ะคลิปเนี้ย วันนี้แพ็คที่เราจะมาเติมเนี่ยจะเป็นแพ็คพิเศษ Hello Autumn นั่นเองนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นแพ็คฤดูใบไม้ร่วงนะฮะ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะเป็น ohbigz หรือว่าใบไม้ที่จะร่วงนะฮะหลังจากจบคลิปเนี่ย แพ็คที่เราจะเติมเนี่ยคือตอนนี้ผมอยากได้ 5 ดาวแสงมืดเพิ่มไว้ทุกคนอย่างเดียวเลย 3 ธาตุหลักผม ID นี้มันแทบจะไม่ค่อยขาดตัวอะไรแล้วอะ meta นะวันนี้ผมก็เลยว่าจะมาจัดแพ็คนี้ 69 เหรียญกับ 99 เหรียญนั่นเองนะฮะมันจะได้ scroll แสงมืดกับ scroll ข้ามธาตุเยอะหน่อยเนอะซึ่งถ้าใครคิดจะเติมเงินครับผมขอฝากร้าน Powerpay ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสามารถเติมถูกกว่าเราเติมเองภายในเกมจากแพ็คราคา 3,700 บาทเนี่ยก็จะลดราคาเหลือ 2,600 บาทได้อะไรประมาณนี้นะฮะอยู่ที่แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ค่าเงินของแต่ละตอนด้วยนะฮะแล้วก็เวลาเติมเนี่ยอย่าลืมเลือกสตรีมเมอร์ที่ตัวเองชอบด้วยละกันนะครับฝาก ohbigz ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยละกันนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไม่รอช้าเดี๋ยวเราเติมกันเลยดีกว่าเนอะเดี๋ยวผมไปเติมกับ Powerpay เลยจัดไปครับผม โอเคครับผมแล้วตอนนี้เรากลับมากันแล้วนั่นเองนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเติมเงินโคตรไวนะฮะ process การเสียตังค์ทำไมมันไวขนาดนี้มาเดี๋ยวเรามาดูของที่เราเติมกันมาเลยดีกว่าแล้วกันนะฮะไอที่ผมเติมไปเนี่ยจะเป็นแพ็คประจำวัน 1 2 3 มีแพ็คเช็คอินมีแพ็คหอ1กับ2นะฮะแล้วก็ไอแพ็คที่เราได้พูดไปตอนข้างต้นเนอะรวมๆแล้วเนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะนับเลยนะเรียกได้ว่าเกือบ 20 เกือบ 20K เซนีนะฮะ จุกๆครับน้องๆ <laughs> นี่เราได้ของมาเพียบเลยนะทุกคน
A few moments later.
มาทุกคน scroll วันนี้ที่เราจะมาเปิดกันเนี่ยก็จะมี scroll ข้ามธาตุ9ใบ scroll แสงมืด21ใบแล้วกันนะครับส่วน scroll ส้ม200กว่าใบเนี่ยผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันผมว่าจะเก็บเอาไว้เปิดตอนที่มันเป็น10แถม1อ่ะตอนที่มันมีมอนใหม่เข้าแล้วกันเนอะไม่ก็เปิดตอนที่หัวร้อนๆแล้วกัน <laughs> ว่าแต่เราขาดตัวอะไรบ้างทุกคนเอาตรงๆสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ธาตุไฟเราน่าจะไม่ขาดตัวอะไรแล้วนะส่วนธาตุน้ำขาดน้องกระเป๋าขาดเอโวส่วนธาตุลมเราขาดสมิเซอร์ใช่สมิเซอร์ตัวนี้ดีนะเราขาดอินทลาเราขาดคัสซันดาที่เพิ่งปรับมาใหม่เราขาดโซเนียเราขาดโดมินิกโอ้ยธาตุลมเราขาดเยอะเหมือนกันนะ จริงๆ scroll ส้มเอาสักหอมปากหอมคอสักนิดนึงแล้วกันเนอะเอาว่า scroll ส้มเราเปิดสักกี่ใบ26ใบแล้วกันเอามันเหลือ250เป็นเลขสวยๆไปกลมๆคลิปจะได้ไม่ยาวมากแล้วกันนะครับทุกคน โอ้โห ออบูทุกคนฟ้ามันช่างสว่างสดใสนะฮะ โอเคอีก6ใบช่างมันแล้วกันนะทุกคน <laughs> ถือว่าเป็นการสังเวยไป20ใบมาเดี๋ยวเราเข้าสู่โซนแสงมืดเลยแล้วกันมาแสงมืดเรามีทั้งหมด21ใบนั่นเองนะครับน่าจะได้ประมาณ1ผ่าเนอะตาม rate ของเกมเพราะว่า rate ผ่าเกมนี้มันคือประมาณ 6% กว่าๆฮอรัสแสงลมแสงอมืดเวโรนิก้าแม็กซิมิเลียนตัวอะไรก็ได้5ดาวแสงมืดได้หมดนะฮะไม่ก็4ดาวตัวใช้งานคือ ID นี้ยังไม่มีบูมมืดเลยนะทุกคนบูมมืดไม่มีเงือกแสงไม่มีคินคีก็ไม่มีก็คือเหมือนเดิมอะ <laughs> 4ดาวตัวใช้งานก็ดีใจแล้วนะเอาตรงๆไวกิ้งเอาดีๆลูกพี่ผมไม่มีทีท่าว่าจะผ่าเลยวะทุกคน หาปู้ แม่มดจอมคาถาเอาหน่อยเพื่อนฮัลโหล15ใบเรื่อยๆแล้วกันเนาะ แม่มดจอมคาถา แปลกๆผ่านไป11ใบทุกคนศูนย์ผ่าฮัลโหลเพื่อน สักผ่า กระตุกนิดนึง พอเป็นพิธี โอ้พายแสงนี่ถ้าไปอยู่ภาคโคนิโคนี่แม่งตัว god เลยนะทุกคนแต่ภาคนี้แม่งเป็น4ดาวไงเพื่อน21ใบพายแสง1ตัวมันไม่ได้นะอย่างนี้คือเกลือนะเกลือแบบเกลือเค็มปีอ่ะ <laughs> อีกสักผ่านะขอร้อง โอ้โห หมดอย่างไว3ใบสุดท้ายต้อนรับกับ ID เก่าขอต้อนรับแบบไม่ hardcore ได้ไหมอันนี้แม่งแห้งเกิน <laughs> อันนี้น่าจะเป็นแสง โอ้โหนินจา <laughs> พญางูใบสุดท้าย Destiny Draw โก ชืดเรียบร้อย โอ้โห21ใบจริงๆเราได้2ผ่านี่ถือว่าผ่าแบบ overrate แล้วนะผ่าแรกพายผ่า2นินอย่างนี้คือเกลือนะเกลือแบบเกลือเค็มปีอ่ะ <laughs> อันนี้ก็มีโอกาสได้5ดาวแสงมืดนะแต่ว่าเนอะ scroll ข้ามธาตุหวังอะไรเยอะไม่ได้นะมา9ใบทุกคนไปครับ โอ้โหสาเป็นแสงมืดจอมโจรคิดมืด เมื่อกี้ที่เติมไปอ่ะเกือบ 20K เซนีเลยนะเว้ยเราจะไม่ได้อะไรสักตัวมาเล่นใหม่ๆเลยเหรอแม่งเหมือนเปิดเอาเพชรมาฟาร์มอ่ะ โอ้โหเก้าหางเป็นเครียดเลยว่ะ <laughs> กระตุกนิดนึงว่ะ โอ้โห DK ลมลีโอ6ใบแล้ว เอาดีๆขอร้องโอ้โหพินเหลือ5ใบ จะไม่ได้5ดาวสักตัวเลยเหรอ โอ้โหลาพิษน้ำ อุ้ย ได้ปีกม่วงว่ะแพนด้าน้ำเราได้ปีกม่วงนะก็ยังดีนะ9ใบได้5ดาว1ตัวก็ถือว่าโอเคครับผมโอเคไม่เป็นไรถือว่าได้ปีกม่วงมาอันนึงก็ถือว่าได้อยู่แหละ3ใบสุดท้ายเราจะได้ใช้ปีกม่วงหรือเปล่า โอ้ยเป็นแสงมืดแต่เสือกเป็นซัก <laughs> ดันเป็นซักซะงั้นนะฮะ โอ้โหอานุวิทย์มาใบสุดท้ายทุกคน ยังพลิ้วเลยเรียบร้อยอสูรแซ่ เราจะปิดท้ายกันอย่างนี้จริงๆเหรอทุกคนพวกเราจะปิดท้ายกันอย่างนี้จริงๆอย่างนั้นน่ะเหรอส่วน scroll ส้ม200กว่าใบเนี่ยผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันไม่ก็เปิดตอนที่หัวร้อนๆแล้วกัน <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะไม่เปิดแล้วนะเรียกได้ว่าความรู้สึกเก่าๆมันกลับมาแล้วใช่ไหมทุกคนการเปิด scroll ที่เรียกได้ว่าสุดท้ายไม่ได้อะไรเลยแล้วสุดท้ายหัวร้อนต้องมาเปิด scroll ส้มต่อเนี่ยเอา5ดาวสักตัวหนึ่งแล้วกันมาจะถึง5ดาวสักตัวหนึ่งเปล่าวะจริงๆเราหยุดก่อนไหมทุกคนตอนนี้เราเริ่มร้อนแล้วเราไม่ควรร้อนทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปที่เราควรจะยินดีปรีดากับการแบบกลับมาสู่ไอดีเก่าเนอะอีกสักผ่านหนึ่งแล้วกัน <laughs> โอเคครับผมอีกสัก10ละกันอีกสัก10ละกันแถมให้โหอุ่นเลยอุ่นเลยหลังกระหม่อมเนี่ยอุ่นเลยปกติเขาจะร้อนหน้าผากใช่ไหมอันนี้ร้อนท้ายทอยร้อนทุกแอเรียของหัวบอกเลยนะฮะตอนนี้ <laughs> โอ้พี่ผ่าบ่อยขนาดนี้พี่ให้5ดาวผมนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าจริงๆจุดประสงค์หลักเราไม่ได้มาอยากได้5ดาวธาตุปกติอยู่แล้วเนอะโอเคก็สะสมกันต่อไปครับผมสำหรับ scroll แสงมืดเนอะเดี๋ยวไว้มีแก้แค้นแน่นอนผมบอกได้เลยนะฮะว่าแกโดนฉันแน่เอ้ยจริงๆอันนี้กดรับได้นี่หว่าทุกคนเฮ้ยเรามีแบบชีวิตพิเศษนะฮะมี scroll แสงมืดใบหนึ่งกับ SWC เอาจริงๆก็ไม่รู้จะหาตัวอะไรแล้วนะมาแสงมืดใบหนึ่ง3 2 1ฮึบ โอ้โหควายโคกระบือมืดบ้าเอ้ย <laughs> ใน friend list ผมมีอยู่คนนึงเว้ยทุกคนเอาไอตัวควายเนี้ยมาใส่ปีกแม่งเอ้ยดูผ่านๆกูนึกว่า chimera อะไรเอ่ยไม่เข้าพวกทุกคน <laughs> นี่แหละฮะเรียกได้ว่าเป็นอะไรสิ่งตลกเล็กๆน้อยๆภายในเกม Summoners War นะฮะอะไรประมาณนี้ถือว่าขำขันกันท้ายคลิปแล้วกันนะฮะโอเคแล้วก็ scroll WC เราจะเปิดเลยไหมทุกคนหรือว่าเก็บไว้ตอนที่แบบเรามีตัวที่อยากได้จริงๆดิจริงๆมันมีโอกาสได้5ดาวแสงมืดด้วยนะ4ดาวแสงมืดก็มีโอกาสมาทุกคนปิดท้ายด้วย scroll SWC แล้วกันนะครับ3 2 1ฮึบ ยังพลิ้วเลย โอเค blacksmith ครับฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวเจอกันครับผมเดี๋ยวมันจะมีแพ็ค Limited SWC เดี๋ยวมารัวๆแน่นอนฮะไอแพ็คพวกนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูก่อนจำหน้ามันไว้จำ scroll มันไว้ก็ยังไงถ้าใครจะเติมก็ฝาก Powerpay ไว้ด้วยละกันนะครับโอเคมาลากันไปด้วยสิ่งสวยงามแล้วกันนะฮะเป็นหน้าจอโปรไฟล์โอเคยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้รับความสนุกแล้วก็เพลิดเพลินแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน live stream แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจครับผม Subscribe Channel ของ ohbigz กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาไปนอนก่อนไม่ไหวแล้วคนง่วงไปแล้วครับผมเจอกัน funny บ๊ายบาย peace ไม่รู้ว่าจะเป็น ohbigz หรือว่าใบไม้ที่จะร่วงนะฮะหลังจากจบคลิปเนี่ย คลิปชิบหาย